โอเคครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับผมก็ ต้องขออภัยก่อนเลยนะครับ อย่างแรกนะครับ ว่าที่คลิปนี้เนี่ยอาจจะออกมาช้าหน่อยนะครับ เพราะว่าในช่วงต้นสัปดาห์นั้นก็ค่อนข้างที่จะมีภารกิจนะครับผมแต่ก็ยังไม่ไปไหนนะครับ ยังอยู่ทำคลิปอยู่เรื่อยๆนะครับผม นะครับ ก็เดี๋ยวเดี๋ยววันนี้นะครับเรามาพรีวิวกันก่อนนะเรื่องของเออวันนี้เนี่ยเราจะมาเล่น pvp กันก่อนนะครับผมความจริงเนี่ย
손 보 고 싶은 기계가 있으면 맡겨.
วันที่บันทึกเนี่ยคือวันที่
근데
เอ่อยี่สิบสองแล้วนะครับผมก็จะเอ่อมีกิจกรรมใหม่เข้ามาแล้วนะเป็นกิจกรรมคริสต์มาสนะครับผมแต่ว่าเดี๋ยวเราข้ามตรงจุดนั้นไปก่อนนะครับผมแล้วเดี๋ยว
아무거나 맡기지 말 라고. 오래 간 직하고 싶 다면
เรามาดูกันก่อนนะครับว่าสัปดาห์นี้ผมเล่นกันเล่นเล่นกันยังไง แล้วก็ อาจจะเกริ่นเร็วหน่อยนะครับว่ามีตัวอะไรแบนบ้างเพราะว่าทุกคนก็คงเล่นกันหมดแล้วนะครับผม ก็ตัวแบนนะครับผมลีซูยอนนะโดนไปสามเลยกาอึนไควองเรนเจอร์เนี่ยโดนไปสี่ตัวห้าตัวเลยนะครับซอยุนเนี่ยโดนแบนหนึ่งเนี่ยก็อาจจะเอามาเล่นได้อยู่นะครับผมส่วนยูนาสปริงฟิลของสัปดาห์ที่แล้วโดนแบนไปนะครับคลอเดียนะครับอีฟริตแล้วก็มิล่านะครับผมส่วนยานเนี่ยมียานเพิ่มขึ้นมาครับเป็นอัลเบียนนะครับผมก็มานานแล้วนะครับแต่ว่าเพิ่งจะโดนแบนอยู่รอบเดียวเองมั้งครับผมนะครับที่เหลือก็จะเป็น ยานหน้าเดิมๆนะครับผมส่วนตัวบัฟสัปดาห์นี้เนี่ยน่าสนุกมากๆนะครับนานาฮาราชิฟุยุนะครับสองคอร์สเท่านั้นเนี่ย ลงมาในทีมถึกขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ หรือ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อะไรประมาณนี้นะครับผมก็ถือว่าคุ้มมากๆนะแล้วก็ นายุกิมินาโตะนะครับผมหนึ่งคอร์สนะยังไงก็ต้องเอาลงมาก่อนนะครับผมเอาไว้เปลี่ยนเอ่อเปลี่ยนการนะครับผม ทีนี้มาดูทางด้านที่ที่ผมจัดกันบ้างนะครับผมก็จะเป็น เอ่อเอาตัว Ranger หลักๆเนี่ยออกไปนะครับผมก็มีซอยุนมาอยู่บ้างนะครับหนึ่งตัวนะครับผมเพราะว่าโดนแบนหนึ่งคอร์สยังพอเล่นได้นะครับที่เราเปิดได้มาสดๆร้อนๆเนาะ ก็ของเนี่ยใส่เป็น Max Skill Hash ไปเลยนะครับผมส่วนมินาโตะเนี่ยเราจะใส่เป็นทางด้านของเอ่อ อะไรก็ได้นะครับเป็นตัวนี้แทนแล้วกันนะครับอันนี้ที่ผมเปลี่ยนเป็นไควองเพราะว่า
이 건 어 떻게 쓰 면 되나요?
เอาไปเล่น พี วี อี นะครับผม และก็ทางด้านของเอียนซิงนะครับผมเราก็จะเล่นเป็น
조금 졌더라 도 괜찮 겠죠?
ลด cooldown สุดๆเหมือนเหมือนเดิมนะครับผมแล้วก็กัน skill เอ่อตัวยิงไกลนะครับฮิวเด้ครับเป็น tank barrier นะครับผม tank barrier ถูกแล้วนะครับผมแล้วก็เป็นทางด้านของไนเอลบูสตีครับผมก็การตีระยะใกล้นะตัวชนเลยนะครับตัวนี้นะครับผม ต่อไปก็จะเป็นทางด้านของชิฟุยุเอ้ยชินัสึแล้วนะครับผมก็จะ เป็น cooldown นะครับผมไม่มีอะไรมากเนาะ แล้วก็ cooldown ธรรมดานะครับแล้วก็เป็นคารินวองนะครับที่ติดทีมเอาไว้นะครับเผื่อเจอ striker เยอะๆนะครับผมเพราะว่าสัปดาห์นี้ Ranger โดนแบนเยอะนะครับ sniper ก็ควรมีติดไว้สักตัวนะครับผม โอเคก็เป็นทางด้านของ Attack Speed นะครับผม ก็ Operator นะครับยังเป็น Sigma อยู่นะครับแล้วก็ Grefnir Armor Time นะครับผม โอเคครับเดี๋ยวเราไปลองดู replay กันนะครับว่า โอเคครับเดี๋ยวเราไปลองดู replay กันนะครับผมว่าจะเป็นยังไงนะครับแต่ว่าสัปดาห์นี้เนี่ย cost น้อยดีนะครับลงมันมากๆนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ let's go โอเคครับผมก่อนอื่นนะครับแล้วก็มาหวดจากทีมแรกที่เราอ่าสู้ในสัปดาห์ของสัปดาห์แรกของ เกมแรกของสัปดาห์นะครับพูดอย่างนี้นะครับผมโอเคครับผมก็จะเป็นทางด้านของ ฮิลเด้นะกับยาน Enterprise นะครับ ในจังหวะแรกเนี่ยเราเล่น Enterprise เหมือนกันนะครับผมเพราะว่าเราก็กะว่าจะเร่ง damage ให้เยอะที่สุดที่ทำได้นะครับผมมาครับฮิลเด้เอียนซิงนะครับผมก็ เปิดเปิดไปเลยนะครับโอเปอเรเตอร์นะครับผมความจริงไม่คุ้มนะเพราะว่ามินาโตะตัวเดียวเนี่ยมันไม่มี damage สักเท่าไหร่หรอกนะครับผม แล้วก็เป็นทางด้านของ นี่ครับอิงกฤษนะลงมาล้วงมินาโตะเราแล้วก็นอนไปนะครับคิวโยเกือบตายเหมือนกัน คิวยานยิง ฮิวเด้สวนลงมาเนี่ย อืมผลักฮิวเด้เข้าไปใต้ยานเขานะครับทำให้ตอนนี้ ตัวของเราเนี่ยหลับนะครับโดนโอเปอเรเตอร์เข้าไป นะครับผม หลับกันยาวๆจนกว่าจะโดนตีครับมาครับเอ็นซิงโดนตีปุ๊บก็เปิด ulti เลยนะครับผม
가르쳐주겠다. 감당할 수
ชิฟูยุเอ้ยชินัตสึก็ ulti ตามมาตอนนี้จอขาวมามองไม่เห็นอะไรเลยอ๋อทางด้านของฝั่งตรงข้ามครับลงทางด้านของซอยุนลงมานะครับโดนเสยไป และยังฮาริมยังหลับอยู่เลยมาครับซอยุนลงมาบ้างนะครับผมจังหวะนี้ เราได้เล่นซอยุนสักทีนะครับสัปดาห์นี้โอ้โหจากที่ จากที่กว่าจะเปิดได้นะ รัวมากๆยังฮาริมเอียนซิง อันติยัดเข้าไปใต้ยาน ต่อไปครับเกมนี้ มองไม่ออกเลยนะครับก็กลายเป็นไนเอลบูสติลนะครับทำ damage ได้เยอะที่สุดเลยนะครับวิ่งเข้าไปชนเขานะครับผมฮิวเด้แล้วก็อินซิงตามมานะครับ สองหมื่นแปดพัน นะครับมินาโตะลงมา <laughs> ทั้งสองเราทำ damage ได้แค่ เจ็ดพัน เท่านั้นนะครับผม ทีนี้เรามาเจอกับฮิวเด้กับ Enterprise เหมือนเดิมนะครับเพราะว่าแต่ว่าแต่ว่าเป็นคนละคนกันนะครับจังหวะนี้ก็มาดูกันว่า เกมจะเป็นยังไงเนาะ มา ฮิวเด้ครับลงมาก่อนจังหวะนี้ ก็เอาฮิวเด้มาชนกันแล้วกันนะครับจังหวะนี้ เอียนซิงลงมาเนี่ยจังหวะนี้รู้ทันทีเลยนะครับว่าเขารอซอยุนมาแน่ๆและ มันก็เป็นปัญหาอยู่เหมือนกันนะครับเพราะว่าเราละลายแท้งเขาไม่ได้นะครับแต่เขาละลายแท้งเราได้นะตอนนี้ ดูว่าฮิวเด้เลือดเราลดรัวๆอยู่เหมือนกันเราพยายามจะ zap ซอยุนเข้าไป แล้วเราก็ลงซอยุนมาโอเปอเรเตอร์ทำงานเนี่ยได้ barrier มาแล้ว เขาก็โอเปอเรเตอร์ทำงานเหมือนกันนะครับผม โอ้เขาใช้น้องแฝดเนาะ คอนน้อยๆเนี่ยลงมาช่วยไว้ก่อน ทีนี้เนี่ย มีแนวโน้มว่าจะชนะอยู่นะ
날 따라오도록.
แต่ว่านี่แหละครับเอียนซิงไป ulti ข้างหลังครับผมเพราะอิงกฤษเนี่ยลงมานะครับกลายเป็นว่าเอียนซิงเนี่ยไม่ได้ไม่ได้ไป ulti ไปแทงหน้าอย่างเงี้ยเนี่ย damage เราหายไปเยอะนะครับและฮิลเด้เนี่ยมี skill special อยู่แต่ว่าไม่ได้ใช้นะครับล้มไปก่อนแล้วฮิลเด้เขายังไม่ตายเลยหรือเปล่า เลือดเต็มอีกต่างหากนะ อืมทีนี้พังเลย พยายามเอานายเอลมาขวางเอาไว้นะครับผมสองฮิตแต่ว่ามันไม่พอเนาะ โอ้โหโดนโดนนายเอล zap เข้าไปหาทั้งแผงเลย อือหือเรียบร้อย ตอนนี้เห็นได้ชัดเลยนะครับว่าจังหวะเอียนซิงเมื่อกี้เนี่ยพลิกเกมอยู่เหมือนกันเพราะซอยุนเราทำ damage ได้เยอะมากๆแล้วนะครับผม แต่ว่ามันไปไม่ถึงแผงหลังเท่านั้นเองนะครับผม ยูเด้เราก็รับได้ดีแล้วนะสามหมื่นเลยเนาะ ถือว่าเป็น nice try ไปนะครับตอนนี้ ทีนี้เราเปลี่ยนจากเอ่อฮิวเด้เป็น เจอกับนายยูบินกันบ้างนะครับผมก็มาพร้อมกับ Enterprise เหมือนกันนะครับผม
조용하게 만들어드리죠.
ชนกันไปก่อนนะครับสองตัวมาแล้วครับยังฮาริมกับมินาโตะนะครับผมลงมาแบบนี้เลเตอร์ก็ยังไม่ได้นะเพราะว่าทางด้านของสไตรเกอร์เราเนี่ยยังไม่มานะครับแล้วทีนี้เราลง
더 발버둥 쳐보죠.
อ่าชินัตสึกับคารินวองมาก่อนนะครับผมก็ให้คารินให้คารินวองเนี่ยยิงข้างหลังไปเรื่อยๆนะโดนยิงยางทำให้ล้มไปนะแต่ว่ายังพอไหวอยู่นะครับผม มาครับผมทีนี้เราลงทางด้านของเอียนซิงมาแล้วครั้งนี้เนี่ยเราอดเราเสียโอเปอเรเตอร์ไปแล้วนะครับเราไม่ได้ใช้โอเปอเรเตอร์แน่ๆละทีนี้เนี่ยเราต้องหวังให้คารินวองเราเนี่ยยิงชิปยุ ให้ตายในจังหวะนี้ทีนี้เนี่ยถึงใต้ยานแน่นอน
감당할 수 있 는
และเขาลงทางด้านของซอยุนมานะครับชินัตสึไล่ skill ไปฮิวไม่โดนเอียนซิงหรือเปล่าแต่ว่าคารินวองยังได้ยิงอยู่แบบนี้ก็หายไปไวๆเหมือนกันนะครับผม ทางด้านของน้องแฝดมาเนี่ยโดนคารินวองไปเนี่ยก็หายไปง่ายๆเหมือนกัน มินาโตะได้ยิง ulti สักทีนะครับผมหลังจากที่ลงมา สามสี่ เกม
태도가 엉망이
และก็จบเกมไปนะครับ สถิติกันบ้างครับผมก็ตอนนี้ต้องให้คารินวองเลยนะครับเพราะว่า ลงมาจังหวะแรกแบบนี้นะครับไม่โดน Enterprise ดูดด้วยได้ยิงฟรีๆนะครับยาวๆเขาไม่มีตัวล้วงอีกต่างหากนะครับผมก็ จะได้เปรียบตรงนี้นะครับผมแต่ก็ต้องเสี่ยงดูนะถ้าเจอตัวล้วงขึ้นมาก็ซวยอยู่เหมือนกันนะครับผม มาเจอกับนายูบินกับยาน Enterprise เหมือนกันนะครับ ก็ Enterprise นี่เหมือนจะเป็นยานยอดนิยมนะครับ ในจังหวะนี้ถ้าถ้าต้องการที่จะเร่ง damage แล้วก็ Enterprise นี่น่าจะ work นะครับ แล้วก็นายูบินมาอย่างเงี้ยล้วงตัวหลังได้นะครับผมทะลุมาเลยนะ ก็เป็นอะไรที่น่ากลัวอยู่เหมือนกัน มาครับนายูบินลงมาก่อนแล้วเราก็ต้องเอาฮิลเดลงมาชนนะครับ ผมไม่มีทางเลือกอื่นแล้ว ทีนี้เรามี มาแล้วครับผมทางด้านของนายเอลกับมินาโตะนะครับลงพร้อมกันเปิดโอเปอเรเตอร์มาเลยนะครับนายเอลพุ่งเข้ามาชนแบบนี้อมตะสองฮิตแต่ไม่ได้มีผลอะไรเพราะว่าฝั่งของเขาไม่มีตัวล้วงนะครับแต่ว่ายังไม่เป็นไร ซอยุนลงมา skill รั่วไปแบบนี้ <laughs> มาอยู่ตรงกลางหมดเลย มาดูกันว่าจะแก้ยังไงนะครับทีนี้เนี่ยน่าจะต้องเป็น skill ยานหรือเปล่า ที่จะช่วยแก้จังหวะนี้ได้นะครับไปก่อนครับ skill ยานมา โดนผลักกลับอีกทีเหมือนกัน มินาโตะเอ้ยทางด้านของ นายูบินเนี่ยถึงแผงหลังแบบจัดจัดจัดจ้านเลยนะครับผม ทีนี้เราเอียนซิงลงมาเนี่ยขวางไว้ข้างหน้าก่อนแต่ว่าไม่ทันนะครับผมโดน ก็ ตอนนี้เนี่ยโดนจังหวะของ skill ยานต่างๆนะครับทำให้แบบว่าแผงหน้ากับแผงหลังเราเนี่ย ไม่ได้อยู่ไม่ได้ทิ้งระยะห่างกันนะครับผมก็ แพ้ไปเลยนะครับจังหวะนี้แพ้จังแพ้ timing เลยนะครับซอยุนเราก็ทำได้ทำ damage เขาได้เกือบดีแล้วนะครับมีตัวเดียวแท้ๆนะครับ เกือบดีครับเกือบได้อยู่ตอนนี้ สิบสี่ครับก็ซอยุนนะครับลงมาเผารัวๆนะห้าหมื่น damage บวกอีกบวกกับเปิดอีกหมื่นสี่นะครับนายูบินครับลงมาถึงแผงหลังทำได้ถึง สองหมื่น เลยนะครับผม ก็จะน่ากลัวตรงนี้นะครับทางด้านของนายูบินเนาะ มาครับทีนี้เนี่ยเรามา เอ่อดึงสกอร์คืนกันบ้างนะครับผมโอ้โหหลังจากแพ้มาเยอะนะครับเวโรนิก้าครับผมก็เป็นของถนัดของเรานะครับคิดว่า คงจะไม่แพ้ทีมนี้ง่ายๆนะครับผมเวลาเราเจอเนี่ยทีมที่เป็นเวโรนิก้ามาครับ skill ผลักคิวดิ ผลักคิวได้เป็นเป็นกระดาษเลยนะครับผมจังหวะนี้มาแล้วครับทางด้านของซอยุนลงมาตรงกลางนะครับก็ ผมคิดว่าจะขวางเวโรนิก้าคงคิดว่าจะให้เวโรนิก้าขวางไว้ได้นะครับแต่มาดูกันว่าจังหวะนี้จะเป็นยังไงต้องทำให้เวโรนิก้าติด buff ก่อนพอติด buff เสร็จเอียนซิงแซฟพอดีครับเรียบร้อยครับผมเวโรนิก้าหายไป ฮิวเร่พุ่งเข้ามาชนทางด้านของซอยุนแบบนี้เนี่ยเขาเสียเปรียบแบบ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ไปแล้วนะครับผมเขาพยายามจะลงตัวแทงมาขวางข้างหน้าเนี่ยแต่ว่าหมดสิทธิ์นะครับไม่ทันนะครับผมจังหวะนี้ทีนี้เอียนซิงเราได้ ulti ไปเนี่ย ซอยุนตายไหมล่วงไปแล้วเหมือนกันนะครับทางด้านของโรซาเลียลงมาโดนลบ buff ตอนซอยุนแซฟพอดีและยิงจังหวะเดียวตายไปเลยครับผม ถือว่าเฉียบขาดนะครับ จังหวะนี้ ก็เห็นได้ชัดครับ เล่นไม่ต้องเยอะเลยครับ ตอนนี้ก็จะมีฮิวเด้เยนซิงนะครับ แล้วก็คารินบองเท่านั้นนะครับ ที่จะทำ damage ได้เยอะๆนะครับ ลงตัวยังไม่ครบเลยด้วยซ้ำฝั่งนู้นก็ลงไม่ครบเหมือนกันนะครับ เพราะว่าตัวไทยเขาหายไปไวนะครับ จังหวะเขาเสียนะครับผม ต่อมาครับ มาเจอกับเวโรนิก้าตั้งเบลีกันบ้างนะครับ ของหวานนะครับ ผมเจอกับ Enterprise ครับผม ทีนี้เนี่ยเราเปลี่ยนเป็นเอ่อ Armor Type ตั้งแต่ตาที่แล้วแล้วนะครับ เรากะให้ฮิวเดเรายืนได้นานกว่านี้อีกนิดนึงก็ยังดีนะครับผม ความจริงควรจะเป็นเล็กซูพิเลียเพราะว่าฮิวเดเราจะได้ barrier เพิ่มนะครับ แต่ว่าเล็กซูพิเลียโดนแบนนะครับผม มาครับฮิวเดชนกับเวโรนิก้าในจังหวะนี้ยังไม่มีอะไรมากนะครับ เขาลงลียูมีมาอีกตัวหนึ่งนะครับ เป็นแท้งสองตัวพร้อมกัน ทีนี้เราลงทางด้านของซอยุน มาก่อนเลยนะครับ ซอยุนโดนกระโดดมาเนี่ย ต้องวิ่งหนีไปหนึ่งจังหวะเหมือนกัน ทีนี้เนี่ยผมใช้ skill ยานก่อนนะ เพราะฮิวเดโดนลุมเยอะเกินไปใจไม่ดีนะครับผม มาครับ เอียนซิงยังไม่ได้ใช้ skill นะครับผมก็เวโรนิก้าอยู่ข้างหลังไม่รู้ว่าจะ zap โดนหรือเปล่า zap ไม่โดนนะครับผมอ่ะ แต่ไปโดน skill อะไรตายครับเมื่อกี้ ไม่แน่ใจเหมือนกันฮิวเด้กระแทกไปก่อนนะครับ เอียนซิงตีไป ซอยุนลงมาแล้วนะครับ แล้วก็เหลือซอยุนตัวเดียว โดนกด ulti มาเนี่ยมันบิงหนีไปแล้วครับ ไม่โดน ulti นะครับผม แต่ว่าฮิวเด้ก็ ulti ตามไปได้อยู่ เอียนซิงเดินตามไปอยู่เหมือนกัน เวโรนิก้าลงมาได้ใช้ skill เอียนซิงตีครั้งที่ สามนะครับผม หายไปเลย buff โดนลบ buff ทุกกรณีนะครับผม โอเคครับผม แล้วก็เป็น ulti เข้ามาใต้ยานแล้วก็ชนะไปนะครับ ก็เอียนซิงยังมีผลอยู่นะครับในสัปดาห์นี้นะครับ เพราะยังมีคนเล่นเวโรนิก้าอยู่เหมือนกันนะครับผม คอส เอ่อ ทางด้านของ damage กันบ้างนะครับ ก็จะเป็นซอยุนนะครับ สามหมื่นสามพัน ฮิวเด้ สามหมื่นสามพัน เหมือนกันนะครับ เพราะว่าตัวหน้าไม่อยู่เนี่ยก็ไปทำ damage ตัวหลังได้เยอะนะครับผม เอียนซิงครับ เห็น damage น้อยๆอย่างนี้ก็แซบเวอร์เหมือนกัน มินาโตะทำได้ดีนะครับ ไลเฟิลก็ทำได้อยู่เหมือนกันนะครับผม เรามาเจอกับ ทีมเดิมนะครับ แต่ก็เป็นตาสุดท้ายของผมในสัปดาห์นี้แล้วนะครับผมก็ ลองมาดูกันครับว่าเขาจะแก้เกมยังไงนะครับ อันนี้เราต้องไปดูเขาแล้วนะครับ เพราะว่า ทางด้านตัวที่ pick มาเนี่ยเราชนะเห็นๆเลยนะครับผม เอาละครับ ทีนี้เขาเลือกที่จะลงเป็นทางด้านของเอ่อ ไอ แอนด์ วาย มานะครับ เพราะว่าคงรู้แล้วว่าโดนลบ buff ไปนะครับ ไม่คุ้มนะครับผม มาครับทีนี้ฮิลเด้ชนกับ ไอ แอน ส วาย ไปเนี่ยถ้าดวลๆกันอย่างนี้ชนะแน่นอนอ่าทีนี้เนี่ยเขาลงอลิซาเบธมาใช่ไหมครับเรารู้เขามีอลิซาเบธเราลงทางด้านของคารินบอกมาแล้วลงของชินัสึมาทำให้โดนล้วงทีเดียวไม่ตายนะครับผมถึงจะเวลเยอะก็ตามนะครับผมและอีกอย่างนึงเราใช้ Armor Type ด้วยนะครับก็ทำให้โดนล้วงไม่ตายนะครับยังถึงอยู่คารินบอกได้ยืนยิงฟรีๆแล้วทีนี้ชินัสึยังฮิวฮิวเด้ได้ฮิวเด้ยังเลือดยังเต็มอยู่เลยนะครับผม เวโรนิก้าลงมานะครับเจอกับเอียนซิงของเราแล้วก็พร้อมกับซอยุนของเขานะครับผมมาดูกันครับว่า เวโรนิก้า จะ รอดพ้นจากลบ buff หรือไม่นะครับเวโรนิก้า skill ลบ buff ติดแล้วแล้วก็ ดูเวโรนิก้าไว้ก่อนนะครับว่าอ้าวเอียนซิงเราตายไปแล้วนะครับผมก็เวโรนิก้ายืนได้ครับจังหวะนี้ ถือว่าทำจังหวะได้ดีอยู่เหมือนกันเวโรนิก้ายังค้ำได้อยู่แล้วก็มีรียูมีขวางไว้ เวโรนิก้าล้มไปนะครับน่าจะหมดเวลามากกว่านะครับผมแล้วก็เป็นยังเป็นรียูมีอยู่นะครับทีนี้เรามินาโตะได้ใช้ ulti มาเอียนซิงลงมาได้ใช้ ulti ตามนะครับ โอ้โหในเอลซับไปก่อนที่เอียนซิงจะ ulti อีกนะครับผมก็หายไปก่อนที่ เอียนซิงจะไปถึงใต้ยานะครับผมแต่ก็จบไปนะครับก็ ค่อนข้างที่จะเล่นยากนะครับถ้าฝั่งเขาเล่นเวโรนิก้านะครับผม สถิติกันบ้างนะครับผมก็จะเป็นคารินวองนะครับที่โดนล้วงทีเดียวไม่ตายนะครับเสียไปสี่คอร์นะครับเพราะเพราะว่าเขาเอาอลิซาเบธลงมานะครับผมทำให้ตัวหน้าเขา damage เขาไม่ทันนะครับผมเฮ้ยเขาลงผู้สะสมเครื่องจักรมาด้วยนะครับแต่ทีมเราไม่มีเครื่องจักรนะครับผมก็ น่าจะไม่มีผลอะไรนะครับผมก็จะเป็นโซยุนของเขานะครับที่ทำได้ สองหมื่น นะครับผมฮิวเดเรา สามหมื่น มินาโตะ สองหมื่นเจ็ดพัน แล้วก็ไนเอล สองหมื่นสามพัน นะครับผม ก็เป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ pvp ประจำสัปดาห์ของเรานะครับความจริงแล้วเนี่ยหลักๆเนี่ยก็คงจะเป็นซอยุนนะครับเอียนซิงแล้วก็เป็นทางด้านของคารินวองซะมากกว่านะครับถ้าไม่นับตัวปิดทองหลังพระอย่างฮิวเด้แล้วก็ สำหรับสัปดาห์นี้ก็ต้องเป็นชินัตสึนะครับถือว่าทำได้ดีมากใช้คอร์สสองเองนะครับถือว่าชอบถูกใจมากๆนะครับสำหรับตัว buff ในสัปดาห์นี้นะครับผมก็ถ้าชอบยังไงนะครับฝากกดไลค์กด subscribe ไปด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้กับผมนะครับผมและก็มีข้อติอะไรก็ฝากคอมเมนต์ไว้ทางด้านล่างเนาะ โอเคครับก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับคิดว่าสัปดาห์นี้น่าจะยังมีอีกสักคลิปสองคลิปให้ดูกันนะครับผม ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับสวัสดีครับ
몸이 젖으셨으면 제 비치 타월을 같이 두르셔도 돼요.
손보고 싶은 기계가 있으면 맡겨. 근데 아무거나 맡기진 말라고. 주먹도 망치도 이젠 기계로 움직이는 시대야. 전부 내 손바닥 아니라는 뜻이. 주먹도 망치도 이젠 기계로 움직.